Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ยุวรีพาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าอีกแล้วค่ะ เก็บผักหวานค่ะ ผักหวาน สะออนบ่พี่น้อง งามบ่ เก็บผักหวาน โคลามึงอย่าใส่เสียงเด้อ กูเปิดกล้องอยู่ ไอ้ลูกน้องแม่ยุมานำอีกแล้ว เห็นดีว่า มันมักใส่เสียง เสียงดัง เดี๋ยวมันเข้าในกล้องแม่ยุ เดี๋ยวแม่ยุสิพาเก็บผักหวานเลยค่ะ ผักหวานตามโคกตามป่า โอ้ย แม่ยุบ่ได้ตั้งกล้องเครื่องเลยพี่น้องเลย ยอดบักใหญ่บักใหญ่เลย พาพี่น้องเก็บ ยอดสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ แม่ยุบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ โอ้ย พาพี่น้องเก็บจังใดบุ พี่น้องเห็นแม่ยุเก็บบ่บุนี่ เดี๋ยวให้แม่ยุเก็บก่อนเนาะพี่น้อง เบิ่งกันเลยที่ป่าแม่ยุ หม่องใดแม่ยุไปเก็บเห็ด โอ้ย ลายละแม่ยุก็ได้ ผักหวานนะ แม่ยุมันหก แม่ยุอาศัยความจำเอาว่าแม่ยุเคยเก็บอยู่ไสแน่ พี่น้องมาสะออนต้น โอ้ย เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ งาม ต้นนี้ก็งาม งามมาก นี่ มาเก็บ มาซอยแม่ยุเก็บพี่น้องจ๋า แม่ยุสิให้พี่น้องเบิ่งนำ โคลาอย่าไปเห่าเด้อโคลาเด้อ เดี๋ยวมันเข้าในกล่อง มาเก็บช่วยแม่ยุค่ะพี่น้อง จะลก ป่ามันหก แม่ยุอาศัยความจำเอาค่ะ ความจำแม่ยุเคยมาเก็บอยู่ไสเนี่ย แม่ยุก็จำไว้ ยอดสวยๆ ทั้งนั้นเลย มันโดนฝน ฝนตกแล้วมันก็ขึ้นงาม แต่ละต้นนี่ โอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดอโลด เก็บช่วยแม่ยุกัน มือแม่ยุเฮ็ดจังใดปุ้น ทำไมแสงมันเป็นอย่างนี้ ยอดสวยๆ ทั้งนั้นเลย ป่ามันรกอยู่ โอ้ย พี่น้องเห็นแม่ยุเก็บบ่เนาะ แม่ยุก็สิจ่มอยู่จังซี่ล่ะ เยอะมาก ต้นเล็กๆ ยอดสวยๆ เดี๋ยวแม่ยุเก็บก่อน เอ้ย พี่น้องสะออนนำแม่ยุบ่ ยุพาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่า เก็บผักหวาน ผักหวานป่า ต้นน้อยๆ นี่แฮงยอดหลาย พี่น้องสะออนบ่ พอถึงหน้าฝนมามันเดี๋ยวมันก็ใหญ่จ้ะ เพราะว่าหน้าฝน หน้าฝนบ่ค่อยได้เก็บ แต่ว่าส่วนมากพอมันใหญ่แล้ว ก็จะมาหากลนเอาพี่น้องเอ้ย เป็นตาเสียดายคือหยัง ซังแท้ไอ้นี่ เนี่ย พี่น้อง สะออนบ่ บัดนี้เดี๋ยวให้พ่อบ้านไปแหย่ไข่มดแดง แม่ยุได้ผักหวานแล้ว ให้พ่อบ้านไปแหย่ไข่มดแดง มาแกงใส่ แต่ละต้นบ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้องเอ้ย โคล่าอย่าไปใส่เสียงเด้โคล่า พาย่างมาต้นนี้บัดนี้ จะอยู่จุ่มกัน เพราะว่าฮอยเขาเจ้ากลนแล้ว ฮากมันจะยัง พี่น้องสะออนบ่ สะออนนำแม่ยุบ่ ให้แม่ยุเก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่ยุสิพาไปเบิ่งต้นใหม่ ไอ้พู้นต้นหนึ่ง พี่น้องเหลียวเห็นอยู่บ่ เป็นพุ่มอยู่ อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวแม่ยุจังสิพาไปเก็บ เก็บต้นนี้ก่อน ป๊าด พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ สะออนนำแม่ยุบ่ แม่ยุได้หลายแล้วค่ะ สะออนมีแต่ยอดสวยๆ ทั้งนั้นเลย มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บซอยแม่ยุเด้อค่ะ บ่ สะออนนำแม่ยุบ่ เมื่อก่อนน่ะมันจะเป็นต้นบักใหญ่อยู่นี่ มีคนมากลนเอาไปแล้ว บัดนี้ฮากมันที่เหลือนี่ สะออนบ่ สะออนบ่พี่น้อง มันได้ในแม่ยุมาเก็บเอาตามฮากที่เขาเจ้ากลนไปแล้ว มันจะเหลือรากมันก็พอได้เก็บได้กินนี่แหละ แม่ยุได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ดิ ได้เยอะแล้วนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาสะออนซ้อนนำแม่ยุ แต่ละต้นอากลากอยู่พี่น้อง สะออนบ่ ยอดขาวโอตั้วอยู่เลย สะออนนำแม่ยุบ่จ้า มาเก็บซอยแม่ยุเด้อพี่ ไปแต่ละต้นอากลาก พี่น้องสะออนนำแม่ยุบ่ มื้อนี้แม่ยุได้หลายหลาย งามแท้เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ วันนี้ได้เยอะ เพราะว่าฝนตก ฝนตก มันก็เลยออกหลายพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวแม่ยุก็จัดการเอาไปขายค่ะ ของแม่ยุมีสิขายอย่างเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ยุวรีก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่ยุวรี Channel แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ